สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับเอกไนท์แบร์คนดีคนเดิมนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับ map Roblox นะครับผมแล้วก็กับสคริปต์ Aimbot นะครับผมเป็น Universal Aimbot นะครับก็สามารถใช้ได้กับทุก map เลยนะครับผมผมจะมาลองใช้กับ map เอ่อตัวของ Block Spin ให้ดูก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดู map อื่นกันนะครับ ก็วิธีการใช้นะครับผมสามารถใช้กับในคอมและมือถือได้เลยนะครับผม แล้วก็ไม่มีคีย์ด้วยนะครับผมวิธีการใช้สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของการเปิด Aimbot ให้กดตัวบนสุดนะ แล้วก็สามารถปรับ เอฟ โอ วี ได้นะครับผมโดยการเลื่อนนะครับ ก็ถ้าอยากได้ให้มันล็อกไกลนะครับผมก็สามารถ นี่นะครับผมเออหมายถึงล็อกกว้างนะครับผม ความกว้างสามารถปรับได้นะครับ หรือแบบเอาใกล้ๆก็สามารถปรับลงมานะครับผมเป็นประมาณนี้ ถ้าใกล้ๆมันก็สามารถดูตามวงได้เลยนะครับผมแล้วก็ ไอ้สามฟังก์ชันข้างล่างนะครับผม จะเป็นการเช็คต่างๆนะครับผมอันนี้คือ team check ก็คือเช็คว่าอยู่ทีมเดียวกับเราหรือเปล่านะครับผมถ้าอยู่ก็จะไม่หลอกเนาะแล้วก็ kill check ก็คือตายแล้วหรือยังนะครับผมแล้วก็ wall check ก็คือเช็คกำแพงนะครับผมในส่วนของเกม Block Spin ผมจะเปิดแค่ตัวของ wall check นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลองไปดูนะเดี๋ยวผมสุ่มปืนมาละเดี๋ยวไปลองยิงสักคนสองคนนะครับผมว่าจะยิงโดนหรือเปล่าแต่ ผมว่า map Block Spin ยิงโดนยากนะครับผมต้องเป็นแบบพวกปืน Uzi นะครับผมเป็นปืนกลเนาะจะจะยิงโดนง่ายนะครับผม เดี๋ยวผมขอเปิดสคริปต์เพิ่มเติมนะครับผมเป็นสคริปต์ในส่วนของ เอ่อ อี เอส พี เนาะผมจะเปิด อี เอส พี ด้วยนะครับผมจะได้หาคนง่ายๆเนาะ อ่ะมาลองดูกับคนนี้นะก็เดี๋ยวลองก็จะเป็นใหม่นะครับผม นี่ครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวลองผมจะไปลองตรงที่มี AirDrop นะครับผมเดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมมาถึงละเดี๋ยวเขากำลังนวลอยู่เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดเลยนะครับผม นี่นะครับผมใกล้ๆก็ไม่รอดนะครับผมแบบนี้ ก็ชิวๆครับผม นี่ครับผมใกล้ๆก็ไม่รอดนะครับ ใกล้ก็ตายหมดนะครับผมถือว่าดีเลยนะครับผม โอ้โห อันนี้มาลูดนะครับผม ก็ในรถจะไม่สามารถล็อกได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถือว่าดีนะครับผมสคริปต์นี้ก็สลับมาดูในส่วนของ map Arsenal เนาะ map Arsenal ผมจะเปิดหมดเลยนะครับผม แล้วก็ มันจะเล่นง่ายเนาะเพราะว่าปืนส่วนใหญ่นะครับผมเป็น เอ่อกระสุนมันตรงเนาะ ครับผมก็เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับผม นี่ผมเปิด อี เอส พี ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ อี เอส พี นะครับผมก็ สามารถคอมเมนต์ว่าอยากได้ อี เอส พี นะครับถ้า สนใจกันเยอะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแจก นะครับผม ก็พิมพ์คอมเมนต์มานะครับผมอยากได้โปรมองนะครับผม เพราะว่า โปรมองกับ aimbot โปรมองกับล็อกมันก็ โอ พี นะครับผม ก็สำหรับใครอยากเล่นเนียนก็สามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้นะครับผม อันนี้ผม มาเล่นให้ทุกคนดูเนาะก็อาจจะไม่ได้เนียนมากนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมสำหรับ map Arsenal นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับสคริปต์ map BLOCK SPIN นะครับผมขอโทษนะครับเป็น map Arsenal เนาะโอเค ก็ถือว่าดีนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมท้ายคลิปจะเป็นในส่วนของการเข้าลิงก์นะครับผมสำหรับคนที่เขาไม่เป็นเดี๋ยวก็จะสอนเข้าลิงก์นะครับผมไปเอาสคริปต์นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน